โอเค กล้องสั่นไหมโอเคสวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเรียวๆอีกคลิปหนึ่งนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรถบังคับหนึ่งต่อสิบเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นรถค่ายจีนนะครับที่เราเห็นนะตอนนี้นะครับชื่อคลิปก็ตามนั้นเลยก็คือเป็น kasemoto skyrunner นะครับ โอเคแต่ว่าความพิเศษคันนี้คือรีโมทเนี่ยเขาไม่ใช่เดิมนะครับรีโมทเขาเปลี่ยนมาใหม่ผมได้มือสองมานะครับรีโมทตัวนี้จะเป็นตัวคลื่น สองจุดสี่ แล้วก็รองรับอยู่ประมาณสี่ Channel นะครับ ก็คือจะนอกเหนือจากเดินหน้าถอยหลังแล้วเนี่ยเขาจะมีช่อง สัญญาณเพิ่มมาอีกสองช่องนะครับก็เอาไว้ใช้เป็นพวก ไฟแสงสว่างหรือว่าเป็นพวกไซเรนพวกเสียงอะไรพวกนี้ได้นะครับ หน้าตาของรถนะครับจริงๆก็รถรุ่นเก่ามากแล้วนะครับรุ่นนี้ก็น่าจะสิบกว่าๆนะครับเกือบยี่สิบปีแล้วน่าจะเรทนั้น นี่ก็คือหน้าตาของรถนะครับแต่คันนี้มันจะไม่เดิมเพราะว่ามันมีการทำรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มมา โอเค เดี๋ยวจะ ถ่ายให้มันชัดขึ้นหน่อย โอเค ก็คันนี้นะครับ เรา ได้มาเนี่ย ตัว เฟรมบนเนี่ยมันยังอยู่แต่ว่าเขามีการปาดมาผมก็เลยตัดให้มันสั้นไปเลยให้มันให้มันเว้าแบบนี้ไปเลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นล้อดริฟนะเอาใช่ล้อล้อแรลลี่นี่ เดี๋ยวนะ โอ้ย อันนี้คือล้อที่มันมานะครับที่มา คือคือล้อเขาสภาพไม่ค่อยดี คือ ทำสีมาด้วยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือล้อมันมีแตกข้างในนะครับ แล้วก็ดุมรูดบางวง สรุปคือเราเปลี่ยนล้อใหม่ละกันนะครับอันนี้ชุดนี้ สี่วงใช้ไม่ได้เลยเอาออกไป เราเปลี่ยนมาใหม่คือเป็นล้อแรลลี่อ่า นะครับ ซึ่งตัวนี้เอาไปเล่นคือสมัยก่อนผมเอาไปทำเป็นรถดิฟนะครับก็เล่นดิฟได้แบบขับเคลื่อนสี่ล้อในสมัยสิบกว่าปีที่แล้วนะครับตอนนั้นยังใช้ท่อ พี วี ซี เป็น ไม่ใช่ท่อ พี วี ซี เขาเรียกท่อ พี อี ในการทำเป็นยางนะครับยังไม่มียางดิฟจำหน่ายนะณตอนนั้นนะสิบปีกว่าหรือยี่สิบปีนี่แหละประมาณนี้ นะตอนนั้นเราใช้ท่อ พี อี สีดำนะครับเอามาเป็นยางของรถดิฟ แล้วค่อยๆมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะณช่วงนั้นผมก็ใช้รุ่นนี้แหละเล่นนะครับขับสี่ล้อเนี่ยแหละ ตอนนั้นยังไม่มี อาร์ ดับเบิลยู ดี เข้ามานะครับ มันก็เลยเก่ามากนะฮะ ทีนี้ ตัวนี้เนี่ย จุดเด่นของเขาเนี่ยนะครับก็คือในสมัยนั้นเนี่ยก็คือเพลทเนี่ยเขาจะเป็นอลูมิเนียมมานะครับสมัยนั้นจะมีหลายสีมากปัจจุบันน่าจะมีแค่สีเขียวเลมอนสีเดียว ที่เป็นเวอร์ชันสามเวอร์ชันหนึ่งจะมีหลายสีอันนี้ก็เป็นสีหนึ่งนะครับเป็นสีออกส้มๆหน่อย แล้วก็โช้ค ตัวนี้เขาก็ลูกเอ่อทางเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมาเป็นโช้คสีม่วงนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก จุดเด่นอ่าอีกเรื่องหนึ่ง จุดเด่นของตัวนี้คือระยะฐานล้อนะครับ คือจากฝั่งซ้ายถึงฝั่งขวาเนี่ยปกติแล้วจะอยู่มาสักร้อยเก้าสิบบวกลบนิดหน่อยนะครับแต่ตัวนี้จะอยู่ที่สองร้อยบวกลบนิดหน่อย คือความกว้างของของ body ที่จะครอบเนี่ยจะต้องประมาณสักสองร้อยมิล ปกติแล้วจะหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลในรถสเกลไฟฟ้าหนึ่งต่อสิบ แต่ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับคือเขาจะกว้างขึ้นมาอีกหน่อยประมาณสองร้อย ซึ่งถ้าจะครอบแบบสมบูรณ์เนี่ยมันจะต้องเอาเป็น body ของรถน้ำมันมาครอบ หรือไม่ก็เป็น body ที่เป็นทรงสองร้อยมิลลิเมตรมาครอบมันถึงจะพอดี ไม่งั้นมันจะล้นซุ้มล้อนะครับ หรือไม่งั้นก็ต้องแบบแต่งสไตล์เป็นแบบแรลลี่ให้ล้อมันเลยซุ้มมานิดๆหรือไม่ก็ทำเป็นรถ drift ก็ตอนนั้นคือ เราก็จะให้ล้อเนี่ยด้านบนตรงนี้ หลุดเข้าไปในซุ้มแล้วข้างล่างเนี่ย ส่วนข้างล่างเนี่ยมันก็จะอยู่นอกรถรถก็จะล้อแบะๆอย่างเงี้ย อ่า ตามสมัยนิยมนะยี่สิบปีประมาณนั้นนะนะยี่สิบปีที่แล้วนะประมาณนั้น อืมมีอะไรอีก เอ่อชุดไฟอ่าตัวนี้ก็ยังเป็นชุดไฟสองสายอยู่นะครับ Kasemoto เมื่อก่อนก็จะมี speed ของตัวเองนี่ตัวนี้ แต่ถ้าปัจจุบันรู้สึกจะไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วนะครับจะใช้เป็นตัวที่ดีกว่าแต่พอผมจำสเปคไม่ได้ว่ามันใช้สเปคเดียวกันกับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์หรือเปล่านะ อ่ามีอะไรอีก servo ตัวนี้เขาเปลี่ยนมานะครับเป็น เจ เอ็กซ์ ปกติก็เป็น servo Kasemoto สีออกฟ้าๆหน่อยถ้าจะไม่ผิดนะ อันนี้เขาเปลี่ยนมาใหม่เป็น digital servo ของ เจ เอ็กซ์ ก็สเปคประมาณนี้นะครับ ช่วงล่างเนี่ยตัวนี้จะไม่มีกันโคลงนะครับจะไม่มีกันโคลงขายเพิ่มด้วย ก็จะเป็นโช้คอัพสี่ตัว ผมเซตมันมาให้มันแบบหนืดๆหน่อย นิ่มๆหน่อย เผื่อเอาไว้เล่นแรลลี่เล่นหน้าบ้านเนี่ยน่าจะโอเค หรือถ้าแบบ อันนี้ผมตั้งขายด้วยนะครับเผื่อใครเอาไปก็อาจจะปรับโช้คให้มันแข็งขึ้นหน้ามันก็จะแบบ เบาขึ้นอีกหน่อย ก็ปรับจากโช้คปรับเกลียวได้เลย แต่ว่าโช้คปรับเกลียวชุดที่ใส่อยู่ปัจจุบันเนี่ยสภาพมันไม่ค่อยดีนะครับมัน สภาพมันไม่ค่อยดีผมเซ็ตแล้วมัน มันแค่พอใช้ได้นะถ้าใครจะเอาวิ่งจริงจังวิ่งโหดๆหรือว่าจะเอาลงสนาม อันนี้เล่นไม่ได้ครับต้องไปเปลี่ยนเพิ่มนะครับต้องไปเปลี่ยนโช้คเพิ่มแล้วก็ทำชุดชักเลี้ยวเพิ่มด้วยเพราะว่าชุดชักเลี้ยวตัวนี้เนี่ยเวลาที่พลิกรถบ่อยๆ บางทีรถมันมีอาการตอบสนองช้า คือชุดชักเลี้ยวเนี่ย ตัวส่วนเนี้ย เวลาเราเลี้ยว เวลาเราเลี้ยวเนี่ย จะเห็นว่ามุมเลี้ยวตรงส่วนนี้มันจากก้านตัวนี้มาที่ตัวอัพเนี่ย มันแทบจะเป็นเส้นตรง มันทำให้ล้อเนี่ยมันสั่น ล้อมันจะสั่น มันจะไม่นิ่งนะครับ จะต้องแก้คือไปเพิ่มระยะตัวชักเลี้ยวตัวเนี้ย ให้มันกระเถิบไปด้านหน้าเพิ่ม แล้วตัวที่อัพหน้าอัพไลหน้าเนี่ย ให้มันถอยหลังเพิ่มอีกนิดนึง เวลาที่มันเลี้ยวอ่ะ มุมมันจะขัดกันพอดี มันก็จะทำให้รถล้อมันนิ่งนะครับ มันจะไม่เขย่า แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมนะ ตอนนี้มันก็เล่นได้นะ แต่แบบคือไปเล่นบทโหดเล่นหรือว่าเล่นในสนามแบบจริงจังไปเลยอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะครับ แต่ถ้าเล่นหน้าบ้านหรือเล่นสนามแรลลี่ทั่วไปไม่ได้แบบแข่งขันแบบมากมายเนี่ย อันนี้เล่นได้ตอบโจทย์อยู่นะครับ จากการที่ผมเคยเล่นมาก่อนอ่ะ ตัวเนี้ยก็ถือว่าเล่นได้ดีนะ อยู่ว่าอยู่ที่เล่นได้เล่นได้ดี ทำความเร็วดีนะครับ อะไหล่ไม่เดินถ้าไม่ชน เออ ถ้าชนก็อะไหล่เดิน ประมาณนั้น ชุดแต่งอลูมิเนียมปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวจากที่ผมเคยใส่ชุดแต่งอลูมิเนียมตรงรุ่นมา ผมตอบเลยว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์ มันมันก็เท่อะแต่ว่ามันไม่ค่อยดีอะมันไม่มีประโยชน์ อืม ถ้าถ้าให้เลือกระหว่างใส่ชุดแต่งอลูมิเนียม ผมว่าไปทำลดน้ำหนักดีกว่า แล้วก็เพิ่มจุดมุมเลี้ยวต่างๆ จะ work กว่านะครับ หรือมาลง หรือหรือถ้าเราไม่อยากจะยุ่งยากมันมากนักอะล้อกับโช้คแค่เนี้ยจบแล้ว เพราะว่า upper arm ข้างบนก็ปรับได้ ชักเลี้ยวตัวนี้ก็ปรับได้ ทำให้ตับ toe in toe out camber ได้นะครับ เราก็ปรับแค่ตรงส่วนนี้พอแล้ว แล้วก็มาทำที่โช้คกับล้อ รถก็จะวิ่งได้ดีแล้วนะครับ โดยเฉพาะล้อยางเนี่ยเลือกให้มันเหมาะกับพื้นถนนที่สุดเนี่ย รถจะวิ่งได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็มาลงตรงนี้ ชัวชุดมอเตอร์กับตัวชุดไฟ เดิมๆมาเนี่ยนะตอนนี้ที่เขาใส่มาจะเป็นมอเตอร์ไซส์ห้าห้าศูนย์นะครับ ก็จะยาวกว่ามอเตอร์ไซส์ห้าสี่ศูนย์ทั่วไปนิดหน่อย ก็จะให้แรงบิด หรือว่าเขาเรียกว่าแรงต้นเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ออกตัวดี แรงต้นดี แรงดึงดีนะครับ อันนี้เราก็มาเปลี่ยนอาจจะเบื้องต้นเปลี่ยนแค่ speed ให้รองรับสามเซลล์กับมอเตอร์ตัวนี้แบตสามเซลล์แค่นี้ก็แรงสุดๆแล้วอ๋อเปลี่ยน pinion เพิ่ม pinion เนี่ยตอนนี้เราเอา pinion ของตัวที่เป็น X Volcano มาใส่ ฟันมันจะเล็กหน่อย ถ้าเป็น pinion เดิมเขาเนี่ย ฟันมันจะเยอะหน่อย รู้สึกว่าจะยี่สิบไหม เดี๋ยวผมนับให้ดูเดี๋ยว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบหกฟัน อันนี้สิบหกฟัน ไอ้นี่สิบสอง สิบสอง หรือสิบสี่ฟันไม่แน่ใจ แต่ตัวนี้จะเล็กกว่า อันนี้ พอดีว่าหัวน็อตมันเสีย ใส่ไหม เห็นไหมอ่ะ อ่า คือมันบานนะครับ มันใส่ไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนเอาตัวที่มีอยู่มาใส่ ซึ่งตัวที่มีอยู่มันเล็กกว่า เทียบเห็นพอเห็นไหม อืม มันจะเล็กกว่า ตัวนี้หน่อยนึง ประมาณสัก สองถึงสี่ ฟัน ฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะต้นจัดๆเลยนะครับ แล้วก็อะไรอีก ถ้าขยับไปอีกก็เป็น brushless ได้ ซึ่งมอเตอร์มันคือช่วงตรงเนี้ยเขาจะเหลือเยอะ เพราะว่าเราพอเราลงชุดไฟแบบเนี้ย เอา speed เอา servo speed receive เนี่ยมาวางเป็นแนวเส้นตรงแบบนี้ ห้องเนี้ยมันจะเหลือเยอะ พอมันเหลือเยอะเนี่ย เราสามารถใช้มอเตอร์ที่มีความยาวมากๆได้นะครับ อาจจะเป็นไซส์ ห้าห้าศูนย์ ห้าหกศูนย์ อะไรเงี้ย อาจจะใส่ได้อยู่นะครับ ให้มันยาวมานี่เลย ก็จะได้เรื่องของแรงบิดแรง torque เพิ่มขึ้น หรืออาจจะได้ หรืออาจจะแบบทำให้มันแบบรองรับ สาม เซลล์ถึง สี่ เซลล์ แล้วก็เปลี่ยนยาง ถ้า ถ้าเล่นพื้นคอนกรีตก็อาจจะใช้เป็นยางโฟม ใส่หน้าหลังไปเลยก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องดูพื้นนะว่ามัน มัน มันเกาะไหม ถ้ามันไม่เกาะก็อาจจะต้องเปลี่ยนยาง เอายางอื่นมาใช้ อย่างตัวเนี้ยที่ผมใส่เนี่ย ยางตัวเนี้ยเล่นได้ทั้งพื้นคอนกรีตและพื้นยางมะตอย ค่อนข้างเกาะถนนมากพอสมควรนะครับ แล้วก็น่าจะวิ่งได้เป็น สิบ แพ็ค จากที่ทดสอบมาแล้วนะ กับยางจีนชุดนี้นะครับ โดยรวมก็น่าจะทำประมาณนี้แหละ เพราะว่าอย่างอื่นผมมองว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ คือบาง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ของแต่งอื่นๆเขาจะมีพวกปีกนกอลูมิเนียม หมอนอลูมิเนียม ซีฮับ อัพไลท์หน้าแบบอลูมิเนียม ผมมองว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ มันหนักด้วย แล้วมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ มันใส่เคยใส่มาแล้ว มัน มันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมอะ เผลอๆวิ่งแย่กว่าเดิมด้วย เพราะว่าน้ำหนักมันมากขึ้น มัน ผมมองว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ ใช้แบบเดิมๆเป็นพลาสติกแบบอะไรอย่างเงี้ย มันจะหนักเบากว่า แล้วก็มาลงรายละเอียดอย่างที่บอกแหละครับ ถ้าได้โช้คที่ดี อันนี้โช้คเนี่ยมัน มันไม่ค่อยดีนะ ตอนใช้งานได้แหละ แต่ว่ามันไม่ค่อยดีนะครับ นี่ผมปรับสุดๆแล้วอะไรแล้ว มันก็เนี่ยหนืดๆหน่อยอะไรเงี้ย ได้ประมาณนี้ แต่ว่าถามว่า work ไหม มัน มันควรจะทำดันได้ดีกว่านี้ในส่วนของตัวโช้คนะครับ ฉะนั้นถ้าหาโช้คมาได้อีกสักเซตหนึ่งดีๆ แล้วก็เปลี่ยนยางให้มันเหมาะกับที่ที่เราจะเอาไปเล่น รถมันจะวิ่งได้ดีแหละ ที่เหลือก็คือชุดไฟกับแบตเตอรี่ละ อันเนี้ยคือแบบไม่ต้องลงสนามไม่ได้แบบไปแข่งจริงจังอะไรมากนะ แค่นี้ก็โอเคละเล่นได้ แต่ว่าแข่งจริงจังก็คงจะไม่น่ามีใครจัดแข่งมั้งของคาเซ คือผมก็ไม่ได้ตามในเพจนะครับว่า kasemoto เขายังมีจัดแข่งสำหรับรถของเขาอยู่หรือเปล่านะ แต่ถ้าแบบเล่นในกลุ่มเพื่อนขำๆอะไรเงี้ยโอ้อันนี้เล่นได้สบายเลยนะครับณตอนนี้ก็เล่นได้นะครับ อาจจะเพิ่มเรื่องของ pinion กับชุดไฟดีๆเข้าไปอีกสักชุดหนึ่งก็ จะเอาละ แต่ถ้าเล่นคนเดียวขำๆหรือว่าเล่นกับคนในกลุ่มที่ใช้ สองสาย แบตไม่เกินสองเซลล์ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเล่นได้เลย ชิวๆนะครับ เพราะอันนี้ก็แรงบิดแรง torque ค่อนข้างดี อ้ออีกสิ่งหนึ่ง ที่ เล่นกันแล้วน่าจะเจอกับคาเซก็คือน็อตอ่า เพราะส่วนผมวันนี้รอบนี้ที่ผมเอามาเนี่ยเอามา restore เนี่ย น็อตเขาจะใช้เป็นน็อตหกเหลี่ยมหัวจมเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรนะรูด คือน็อตมันไขไม่ออกนะครับก็มีอยู่มันสองสามตัว คือมันมันเรื่องมันเก่าด้วยส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือน็อตเป็นเหล็กฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอน้ำเจอดินอะไรเงี้ยเข้าไปอุดเนี่ยน็อตมันจะถอนไม่ออกนะครับหัวมันจะบานเวลาเราขัน ฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวไหนไม่ดีเปลี่ยนเลยอย่างตรงเนี้ย ผมเปลี่ยนมาเป็นน็อตหัวแฉกสองตัว เพราะว่าหัวมันบานหมดแล้วก็ทิ้งเลยก็ก็เอาน็อตพวกนี้มาใช้ น็อตพวกนี้ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เป็นน็อตกิโลครับ แบบนี้ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ แพนสยามนะ ก็คือเขาจะมีน็อตหลายไซส์นะที่เป็น เอ็ม สาม สั้นยาว taper อะไรเงี้ยมีหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็น taper นะครับ เป็นน็อตหัวจม ก็อย่างเงี้ยถุงหนึ่งไม่กี่สิบบาทนะฮะ มีอยู่มันยี่สิบเขาเขียนว่าอะไรยี่สิบห้าตัวตัวผู้ตัวเมียยี่สิบห้าตัว เนี่ยเอามาเปลี่ยน คือถ้าไหนไม่ดีเราก็เปลี่ยนเลยเนี่ยก็ใส่พวกนี้ จบ ง่ายๆนะครับราคาถูกด้วย มันอาจจะดูเหมือนแบบไม่ค่อยสวยหน่อยไงแต่ว่ามันใช้งานได้จริงประสิทธิภาพมันใช้งานได้จริงนะผมมองว่าโอเคมันผ่านแล้วแหละกับ กับรถที่เราจะมาเล่นทั่วไปนะคือถ้าเราจะแข่งขันน่ะน็อตเราอาจจะต้องไปใช้น็อตพวกไทเทเนียม ซึ่งมันก็จะเหมาะกับรถอีกเกรดหนึ่งที่เราแบบไปแข่งจริงจังอะไรเงี้ย คือแบบบางค่ายอย่างเท็กซัสหรือทามิยาหรือ เอ่อค่ายที่เขามีจัดแข่งอยู่แล้วของเขาเงี้ยเราอาจจะใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาแม้แต่น็อตเองอะไรเงี้ยที่มันออกแบบมาเฉพาะ น้ำหนักหรือกันกันกันสนิมอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้แบบนั้นไป แต่ถ้าอันนี้เนี่ยมันมันไม่ได้ไปแข่งกับใครเราเล่นของเราทั่วไปเนี่ยอันนี้พอแล้ว ครับน็อตไม่ต้องใช้หัวจมแบบนี้เหมือนเดิมก็ได้นะครับใช้ เอ็ม สาม ทั่วไปเนี่ยได้เลย ราคาไม่กี่ตังค์นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก ชุด ลูกดิฟข้างในนะครับคันนี้ยังเป็นเดิมๆอยู่แต่ว่าตัว เอ่อเอาไดเนี่ยมันมันสึกค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็ก็พอเล่นได้แหละนะครับแต่ว่ามันก็สึกเยอะแล้วพอสมควรเลยอ่ะ อืมก็เปลี่ยนก็จะดีมากนะครับถ้าไม่เปลี่ยนก็เล่นได้แต่ว่ามันก็จะแบบ เสียงดังหน่อยกึกกักหน่อย แต่อย่างที่บอกถ้าแบบเราไม่ได้ไปเน้นแข่งจริงจังอะไรเงี้ย เอาแค่เล่น เล่นได้ไม่มีปัญหาจาก setting ที่ที่เอามาเนี่ยและ setting ใหม่เนี่ย ใช้ได้ละอย่างโช้คเนี่ยตอนแรกโช้คมันรั่วสี่ตัวจริงๆตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นโช้ครั่วอยู่นะครับ แต่ว่าพยายามที่จะ จัดซีลจัด O-ring ใหม่เข้าไปมันก็พอช่วยได้แต่ว่า ตัวกระบอกมันก็มีปัญหานะครับยางหัวโช้คก็มีปัญหา แต่ก็พยายามจัดให้มันดีที่สุดแล้วก็ใช้งานได้ นะกดแล้วมันก็มีการเด้งคืนใช่ไหมมันก็แต่มันก็จะหนืดๆค่อยๆขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ยผมทำได้ประมาณนี้ละ ถ้าอยากให้มันเด้งแรงเลยก็ต้องมาปรับที่สปริงโช้คนะครับแต่อันนี้คือผมให้มันขึ้นค่อยๆขึ้นคือให้มันให้โช้คมาทำงานอะ แบบแรงนะก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะ แต่ว่าถามว่าดีไหมก็ มันน่าจะดีได้มากกว่านี้อีกถ้าได้โช้คใหม่ที่มันคุณภาพดีนะครับ เพราะโช้คนี่มัน ไม่ ไม่ค่อยดีตามภาษาโช้คมือสองนะซีลยางข้างในเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรมันมีน้ำเข้า พอโอริงกับน้ำมันขังอยู่ในนั้นนานๆกระบอกโช้คมันมีสนิมมันมีอะไรอย่างเงี้ยเราขัดไปแล้วอะไรแล้วแต่ว่าซีลยางที่มันเสียรูปอะไรเงี้ยมัน มันไม่สามารถมันนำกลับมาให้มันได้เหมือนทรงเดิมอ่ะมันก็จะ เขาเรียกอะไร มีผลต่อการทำงานของโช้คนะครับ แต่ก็อย่างที่เน้นย้ำว่าถ้าเราเล่นทั่วไปไม่ได้ไปแข่งขันจริงจัง อาจจะแข่งแค่ในกลุ่มเพื่อน สี่ห้า คันอะไรเงี้ยเล่นกันสนุกสนุกเล่นได้เลย อยากให้แรงขึ้นเปลี่ยนชุดไฟ อยากให้วิ่งดีขึ้นเปลี่ยนยางเปลี่ยนโช้คจบคันนี้ ที่เหลือก็เป็นความสวยงามอาจจะเป็น body สวยๆหน่อย หรือใครอยากจะชอบ นักเลงกระบะซิ่งก็เอาหากระบะมาครอบ ได้อยู่ เออ เพราะว่าเวลาครอบกระบะไปเนี่ย ตั้งอย่างนี้ เวลาครอบกระบะไป ช่วงล้อเห็นไหมครับมันจะโผล่นิดนึง ครอบมันจะอยู่ตรงนี้ล้อหน้าล้อหลังมันจะโผล่นิดๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบซุ้มล้อมันเกินนิดๆนะครับ ถ้าชอบทรงนี้นะก็ได้ หรือถ้าแบบไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้ล้อมันเกินซุ้มล้อก็เอา body รถน้ำมันมาครอบหรือ body สองร้อยมิลมาครอบแพงนิดนึง ได้เหมือนกัน อืม โอเค รีวิวนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ครับเพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนที่มา คือลืม คือแบบถึงเวลาแล้วก็ไปรื้อทำทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเอาไปลองวิ่งก็เออผมลืมถ่ายตอนที่ได้สภาพมา ลืมถ่ายตอนรื้อด้วย อืม จะเหลือก็มีแค่นี้มีซากเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปว่าเขาอ่ะเขาตัดตรงส่วนนี้มา คือเพื่อเขาจะหลบ arm servo ที่เขาเปลี่ยนใหม่มา ทีนี้ถ้าเขาทำหลบ arm servo เนี่ยแล้วมันแหว่งแหว่งไว้อย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่ามันไม่สวย แล้วไหนๆก็จะตัดแล้วก็ทำให้มันเนียนให้มันเรียบไปเลยผมก็เลยตัดทั้งชิ้นออกมาเลยนะครับ เพื่อให้อย่างอีกอย่างหนึ่งคือตัวถังมันจะได้แบบให้ตัวได้บ้างด้วยนะครับเพราะมีเนียมมันแบบให้ตัวน้อยอยู่แล้วอ่ะ ก็เลยเอาเอาอย่างนี้แล้วกันเผื่อมันจะดี อย่างน้อยก็น่าจะโล่งๆขึ้นนะครับก็ลองดู วิ่งมาแล้วก็อย่างที่บอกเออมันก็ใช้ได้นะมันก็โอเค เนี่ยอย่างเดิมมันเป็นอย่างนี้ เราก็ตัดออก หรือถ้าใครอยากจะใส่เดิมเนี่ย ตัว arm servo เนี่ยจะต้องใส่ตัวสั้นอันนี้เขาใส่ตัวยาวมานะครับนี่ยาวมาประมาณสักนิ้วหนึ่ง ปกติมันจะสั้นประมาณสักสี่ถึงห้า เซน อันนี้มันมันยาวอ่ะยาวมานี่เลยยาวยาวมาเลยตัวเนี้ย มันยาวเกินนะครับจริงๆมันน่าจะยาวแค่ครึ่งเดียว มันก็จะไม่โดนกับตัว upper ข้างบนนะครับ ไม่แน่ใจว่าภาพมันจะเห็นชัดไหม อาร์มสีดำด้วย อืม ประมาณเนี้ย โอเคเดี๋ยวมันจะยาวเกินยืดเยื้อเกินเพราะว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรเพราะว่าทำเสร็จหมดแล้วลองวิ่งมาแล้วนะครับ ก็เอาเป็น สำหรับคนที่ จะ เล่นตัว kasemoto skyrunner ก็แนะนำสรุปนะครับ จุดหมุนต่างๆลูกปืนต่างๆนะครับดูให้ดีแตกก็เปลี่ยนถ้าใช้งานได้ก็ล้างทำสะอาดอัดน้ำมันให้เรียบร้อย ส่วนต่อมาก็จะเป็นแค่เรื่องของโช้คอัพกับยางแล้ว เพราะว่าตัว ชักเลี้ยว upper arm ข้างบนเป็นแบบปรับได้หมดแล้วฉะนั้นก็แค่เซตมุมล้อให้มันดีนะครับ เข้ากับตัวรถกับสไตล์การเล่น โช้คถ้าโช้คยังดีอยู่ก็อัดน้ำมันใหม่นะครับเลือกน้ำมันให้มันเหมาะกับการใช้งานแนะนำให้หนืดหน่อยนะครับ แล้วก็ ตัวยางก็แนะนำให้เหมาะกับพื้นที่ที่เราจะไปเล่น อาจจะมียางหลายชุดหน่อย เนื่องจากว่า มันมันเซ็ตมันไม่มีกันโคลง มันไม่มี ตัวที่อุปกรณ์ที่มันจะเพิ่มเรื่องของการทำงานของช่วงล่างอะไรเงี้ยมันมันมีแค่นี้ มันไม่มีเพิ่มนะครับ ก็หาตรงรุ่นก็ลำบากด้วย แนะนำเลยคือยาง เลือกยางให้เหมาะกับพื้นที่ที่จะไปเล่น แล้วรถจะวิ่งได้อย่างดีเยี่ยม เนื่องจากมันเป็นรถที่ค่อนข้างโกงเรื่อง ฐานล้อ ปกติเขาร้อยเก้าสิบไอ้ตัวนี้สองร้อย ฉะนั้นฐานล้อที่มันโกงแล้วเนี่ย จริงๆมันก็เลยอาจจะไม่ต้องอัปเกรดฟังก์ชันอะไรแล้วก็ได้นะครับ เราก็แค่เลือกยางให้เหมาะกับพื้นที่จะเล่น มันจบแค่นั้นเลย ที่เหลือก็ไปดูที่ว่ารถชุดไฟ แบตเตอรี่ เกียร์ เราก็ไปไล่ตรงนั้นเอา ถ้ายางมันเกาะถนนอยู่แล้ว ก็อะไรก็ได้ละชุดไฟไปไล่เอา ไปไล่เกียร์เอานะครับ แค่นี้รถวิ่งดีแล้ววิ่งสนุกแน่แน่นอนนะครับ เป็นรถที่ เอาไปหวดกับชาวบ้านได้ เออ เอาไปหวดเล่นกับรถค่ายอื่นอ่ะ เล่นได้สบายนะครับ โอเค ถ้าใครเข้ามารับชมก็ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเข้ารับชมที่ติดตามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอัพคลิปใหม่ๆ เรื่อยๆ แล้วกัน ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะยาวเกิน เดี๋ยวมันจะครึ่งชั่วโมง ก็เหมือนเดิมครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ด้วย มีคอมเมนต์อะไรจะติชม เขียนมาเหมือนเดิม เข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ